Stock of the Day วันนี้นะครับอยากจะชวนคุยตัว TISCO กันนะครับแน่นอนหลายคนรู้อยู่แล้วว่าจุดเด่นเขาคือเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับแต่ในแง่ของธุรกิจหลังจากนี้เนี่ยทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณธนภัทร ฉัตรเสถียรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ทรีนีตี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอาไอเดียก่อนว่าทำไมวันนี้หยิบตัว TISCO มาคุยกันครับ
คือต้องบอกเงี้ยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นภาพของเศรษฐกิจนะครับว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็
ครับ
หลายๆตัวเนี่ยหุ้นหลายๆตัวก็มีความเสี่ยงนะครับในแง่ของการธุรกิจนะครับ
อืม
สำหรับตัวของ TISCO เนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับจากภาพของเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราสามารถมั่นใจได้ก็คือเรื่องของปันผล
ครับ อืม
นะครับเขาสามารถจ่ายปันผลได้ค่อนข้างสูงแหละนะครับถ้าเทียบเป็นยิวก็
ครับ
อยู่ที่ระดับประมาณสัก 8% นะครับซึ่งก็เป็นอัตราที่น่าดึงดูดนะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะถือหุ้นเพื่อให้ผ่านช่วงของความไม่แน่นอน
อืม ครับ อืม
ช่วงนี้ไปนะครับ
ครับ ก็เลยหยิบมาพูดคุยกันนะครับงั้นเอาในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มในอนาคตกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ TISCO
ครับก็แนวโน้มผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมาเลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาพของเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นักนะครับสำหรับเศรษฐกิจในประเทศนะครับแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่มัน ลากยาวมาตลอดนะครับมันก็คือมีความกังวลด้านคุณภาพหนี้มาตลอด
ฮะ ครับ
แต่ว่าตัวของ TISCO เองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเน้นกลยุทธ์ในแง่ของความปลอดภัยมากกว่าก็คือไม่ได้เน้นในเรื่องของการเติบโตมากนักนะครับแต่ว่าไปเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเห็นว่ากำไรของ TISCO นะครับมันก็อาจจะโตได้ค่อนข้างน้อยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง
ครับ
อย่าง2ปีที่ผ่านมานะครับปี2566เนี่ยกำไรก็อาจจะโตแค่ประมาณสัก 1% นะครับปีที่แล้วนะครับ2567ก็อาจจะ drop ลงไปสักประมาณ 5% กว่าๆนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ากำไรเนี่ยมันไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนสามารถไว้ใจได้ก็คือเรื่องของปันผลนะครับเขาสามารถจ่ายปันผลได้ที่ราวๆ7.75
อืม
บาทมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็น หุ้นที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับในแง่ของปันผล
อืม ครับ บางคนก็สงสัยครับว่าสมมุติว่าถ้าผลประกอบการเขาอาจจะไม่ได้สดใสต่อเนื่องเนี่ยความสามารถในการจ่ายปันผลเขาจะยังคงอยู่ที่เดิมตลอดจริงหรือเปล่าครับ
อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปดูที่ตัวของ dividend payout นะครับ dividend payout ratio
อืม
นะครับอย่างในช่วง หลายๆปีก่อนเนี่ย dividend payout เขาอยู่ที่ประมาณสัก80ปลายๆนะครับซึ่งไอ้ระดับ80ปลายๆเนี่ยเขาสามารถ
ครับ
เพิ่มขึ้นมาได้นะครับเพิ่มขึ้นเพื่อให้สามารถจ่ายปันผล
อืม
ในระดับเดิมได้นะครับ
ฮะ
ของปีที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าอย่างที่บอกนะครับว่ากำไรของเขา drop ลงไปประมาณสัก 5% กว่าๆแต่เขาก็ยังจ่ายปันผลที่
อืม
7.75 บาทได้เท่าเดิม
ครับ
นะครับก็คือเขาเพิ่มตัวของ dividend payout ขึ้นมาเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
มันจะไปได้ถึงระดับไหนนะครับก็คือเรามองว่าน่าจะถึงได้ 100% แหละนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีความเสี่ยงในเรื่องของเงินทุนนะครับ
อืม ครับ
ระดับตัวของ ทั้ง CAR ratio นะครับอันนี้ก็คือความเพียงพอของเงินทุนนะครับแล้วก็ Tier 1 ratio เนี่ยของเขาก็สูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของธนาคารประเทศไทย
อืม
2 เท่ากว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจ่ายปันผลได้ระดับ
ครับ
100% ไม่กระทบเงินทุนครับ
อืม ครับถ้าไปดูที่ไส้ในนะครับในแต่ละภาคของธุรกิจของตัว TISCO นะครับช่วงที่ผ่านมาบางคนบอกว่าในส่วนของพวกสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์อาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับถ้าเราดูในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยตัวของยอด
ครับ
ขายรถยนต์เนี่ยยังพอโตได้นะครับแต่ว่ามันมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับอันนี้คือภาพในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืม ฮะ
ภาพในปีนี้เนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องของความกังวลด้านคุณภาพหนี้ละแต่ว่ายอดขายรถยนต์ตกจริงๆเลยนะครับในปีนี้เนี่ย
อืม ครับ
5 เดือนแรกนะครับยอดขายรถยนต์น่าจะตกประมาณ 3-4%
ครับ
เทียบกับปีที่แล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในแง่ของการเติบโตก็อาจจะไม่ค่อยดีนักนะทั้งอุตสาหกรรมครับ
ครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกันแล้วครับในแง่ของผลประกอบการไม่ว่าสมมุติว่าไม่ค่อยโตเนี่ยนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มแบงก์ด้วยกันเนี่ยนะครับ TISCO เป็นยังไงอยู่ใน status ประมาณไหนเมื่อเทียบกับเพื่อนๆครับ
ต้องเรียกว่าภาพของ TISCO เนี่ยคือก็อาจจะล้อกับภาพของแบงก์อื่นๆแหละนะครับเพียงแต่ว่ามีความผันผวนที่น้อยกว่า
ครับ อืม
นะครับอย่างของ TISCO เนี่ยเวลาโตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โตหวือหวานะครับ
ครับ
2 ปีก่อนก็โตแค่ประมาณ 1% นะครับ
อืม
แบงก์อื่นอาจจะโต 3-4% 4-5% เป็นไปได้นะครับแต่ว่าใน
ครับ ครับ
ช่วงที่อาจจะมี ความกังวลด้านคุณภาพหนี้อาจจะต้องตั้งสำรองเพิ่มเนี่ย
ฮะ
แบงก์อื่นนะครับโดยเฉพาะแบงก์ใหญ่ก็อาจจะกระทบเยอะกว่า
อืม
นะครับกำไรก็อาจจะ drop ไปเยอะกว่าแต่ของ TISCO ก็อาจจะเรียกว่าค่อยๆค่อยๆ
ครับ
drop ไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับ มันมี point หนึ่งครับที่ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดี คือผมไปเทียบมาเนี่ยนะครับ TISCO ผมว่าหลายคนก็คงรู้ว่าถ้าจะเป็นแบงก์สุดท้ายแล้วมั้งที่ยังเทรดอยู่เหนือ book value อยู่แล้วก็เทรดอยู่ค่อนข้างแพงด้วย เพราะฉะนั้นบางคนก็จะบอกว่างั้นฉันไปซื้อ แบงค์ที่มันต่ำ book ไม่ดีกว่าเหรอแล้วมันสมเหตุสมผลแค่ไหนที่ TISCO ยังเทรดแพงกว่า book ขนาดนั้นนะ
โอเคประเด็นนี้นะครับเราต้องไปดูที่ตัวของ ROE
ครับ
นะครับ ROE ของ TISCO เนี่ยเหตุผลเลยนะครับเหตุผลหลักๆที่ TISCO ยังเทรดอยู่ที่ Price to book ค่อนข้างสูงเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่า ROE ของเขายังอยู่ที่ระดับ เหนือ 10% ก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก
อ๋อ
14% ได้
ฮะ
นะครับสูงที่สุดในกลุ่มแบงก์แล้วแหละนะครับคือ
อืม
สำหรับแบงก์อื่นนะครับโดยเฉพาะแบงก์ใหญ่เนี่ย
ครับ
ROE จะอยู่ที่ประมาณสัก 7-8% นะครับบางช่วงอาจจะตกไปเหลือประมาณสัก
ครับ
6% นะครับก็จะเห็นว่า จริงๆเนี่ยถ้าเราไปพลอตกราฟนะครับ book value กับ ROE เนี่ยก็จะเห็นว่ามันอยู่ใน scope เดียวกัน range เดียวกันแหละนะครับ
อื ม ฮะ ก็คือมีเหตุผลมีที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงเทรดอยู่เหนือ book ได้แบบนั้น
ครับใช่ครับ
อืมแต่บางคนก็บอกว่าแบงก์อื่นก็จ่ายปันผลโอเคพอสมควรนะอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับ TISCO ถ้าสมมุติว่าคนจะเลือกลงทุน TISCO เนี่ยมันจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรเป็นสำคัญนะ
สองสาเหตุหลักๆนะครับเรื่องของปันผลเนี่ยเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ
ครับ
ความผันผวนของกำไรนะครับที่ค่อนข้างน้อยนะครับเราถือ
อืม ครับ
TISCO เนี่ยเราก็สามารถคาดการณ์กำไรได้ระดับหนึ่งแหละนะครับว่ามันจะไม่เหวี่ยงมากนะครับในโดยเฉพาะในช่วงที่
ครับ อืม
สถานการณ์นะครับเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คุณภาพหนี้เป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
กลยุทธ์ของ TISCO นะครับตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยก็ค่อนข้าง เรียกว่ามาถูกทางแล้วกันก็คือว่าอาจจะไม่ได้เน้นในแง่ของการเติบโตไม่ได้เน้นในแง่ของการแข่งขันนะครับแต่ว่าเน้นในแง่ของ คุณภาพหนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆยอมให้สินเชื่อหดตัวลงได้นะครับแต่ว่ายังรักษาคุณภาพหนี้อยู่นะครับก็เลยทำให้กำไรไม่ค่อยผันผวนมากครับ
อืม ครับ ครับ Trinity เราทำแฟร์ของ TISCO ไว้เท่าไหร่บนหลักการอะไรครับ
เรา ทำแฟร์ไว้ที่104บาทนะครับ Price to book อิง
ครับ
Price to book 1.82 เท่านะครับก็
อืม
ถ้าดูปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าตัวของ upside ก็อาจจะ upside จากราคานะครับอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าพอบวกตัวของปันผลเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำให้
ครับ
upside รวมยังดูน่าสนใจอยู่ครับ
อืมก็น่าจะเหมาะกับคนที่หวังปันผลเป็นจุดเด่นเลยอันนี้เพราะว่า upside อาจจะไม่ค่อยมีคือราคาก็คงจะไม่ได้ผันผวนอะไรบางคนก็บอกว่าขอให้ราคาอยู่ตรงนี้แล้วจ่ายปันผลมาเรื่อยๆก็อาจจะเหมาะกับคนกลุ่มนี้มากกว่า
ถูกต้องเลยครับ
ครับมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระมัดระวังไว้สำหรับตัวนี้ไหมฮะ
คือความเสี่ยงก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงเชิงระบบนะครับในช่วงที่ผ่านมามันก็จะมีความเสี่ยงทั้งในแง่ของเศรษฐกิจนะครับ มันผมแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกก็คือความเสี่ยง
ครับ
ทาง ด้านความเชื่อมั่นนะครับ
อืม
พอเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ย คนก็จะบริโภคน้อยลงนะครับโดยเฉพาะสินทรัพย์คงทนนะครับเราก็เห็นว่ายอดขายรถยนต์เนี่ยก็ค่อนข้างแย่แหละนะครับมันปรับตัวลงรวมถึง
ครับ ครับ ครับ
อย่างพวก อสังหาก็มีผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันกระทบในแง่ของการเติบโตของสินเชื่ออยู่นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือภาพของหนี้ครัวเรือนนะครับคือในแง่ของความเชื่อมั่นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีนะครับแน่นอนว่าเราก็อาจจะเห็น
ครับ อืม
ภาพของ ยอดขายรถยนต์ที่มันอาจจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับการบริโภคที่มันอาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับ
ครับ
หนี้ครัวเรือนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องเรียกว่าอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ GDP
อืม
นะครับ มันเกือบ 90% แล้วแหละนะครับซึ่ง มันหมายความว่าคนเนี่ยจะสามารถก่อหนี้ได้น้อยลงนะครับความสามารถในการก่อหนี้เนี่ยความสามารถในการชำระหนี้
ครับ
ก็จะน้อยลงนะครับซึ่งประเด็นเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นระยะยาวไม่เหมือนกับความเชื่อมั่นที่มันอาจจะฟื้นตัวได้ในระยะสั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้มันอาจจะเป็นประเด็นระยะยาวที่อาจจะทำให้ตัวของ
ครับ
การเติบโตระยะยาวมันอาจจะไม่ได้หวือหวาแล้วนะครับในอนาคต
ฮะ อืม
เพราะว่าการที่หนี้ครัวเรือนนะครับเทียบกับ GDP เนี่ยมันจะลดลงได้มันก็มีอยู่แค่2อย่างนะครับก็คือตัวหารที่เป็นหนี้ครัวเรือนมันลดลงนะครับหรือตัว
ครับ
GDP มันเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าภาพของหนี้ครัวเรือนไม่ได้ลดแน่ๆนะครับแล้วก็ตัวของ
ครับ อืม
GDP เนี่ย
โตช้าด้วย
ใช่ครับมันโตช้ามันก็เลยทำให้สัดส่วนเนี้ยมันก็น่าจะ
อืม
ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยอีกหลายปีนะครับ
อืม ครับ แต่อันนี้มันก็ทุกแบงก์เป็นความเสี่ยงของทุกแบงก์อยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะของ TISCO อยู่แล้วเนี่ยนะครับงั้นสุดท้ายครับคำแนะนำเชิงกลยุทธ์นะครับถ้าใครอยากจะได้ปันผลในจังหวะในการเข้าซื้อเราแนะนำยังไงบ้างครับ
จริงๆด้วยราคานะครับราคาหุ้นเนี่ยถ้าเราไปสังเกตดู TISCO ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ90กลางๆถึง
อืม
90ปลายๆนะครับ
ครับ
ผมมองว่าถ้าราคาอยู่ที่ระดับประมาณ90กลางๆเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าที่ระดับ90กลางๆเนี่ยเราจะเห็นตัวของ
อืม
upside จากราคาหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่เราสักเกือบ 10% นะครับบวกกับ
ครับ
dividend yield อีกราวๆ 8% รวมกัน
อืม
18% ก็ถือว่าเป็น
ครับ
upside ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณธนภัทรนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนภัทรจากทรีนีตี้นะครับ